ถ่ายวิดีโอด้วยลงยูทูบ้างช้อนก่อนนะรางอะไรวะคูเนี่ยขอการตัวดีเลยเกิดคนนี้ครับพี่หนงพี่ชานนมีมีมีชาแสกมีชาด้วยมีพี่ชาผมด้วยพี่โตครับชอบออกกล้องจุดดังเคทสวยมากจุดเด่จุดเด่นเมันก็จุดเดียวมึงเจ้าาพาลง เดี yeah, <Christmas. S 1> mm ๋ยวได้เห็นกันเดี๋ยวได้เห็นกันในหน้า Facebook แน่นอนครับ YouTube เอฟเฟคลมแรงว่ะเอฟเฟคเต็มไปหมดเลยลมแรงว่ะเอฟเฟคเต็มไอ้นี่เลยอะเพลงโปรดมาแล้วเพลงโปรดมาแล้วมีเพลงโปรดด้วยนะครับลมแรงว่ะมีเบี้ยจุ่ยไงไม่ใช่ลมแรงใช้ไฟพี่ตูจุดไฟพี่ตูต่อต้านต่อต้านลมนี่ป๊อะครับ อยู่ใบที่ใครจะกับามาไม่ันะกับาติจะกินแล้วจะกินแล้วเมื่อไหร่จะเป่าเค้กเนี่ยต้องให้มือปุยจุดอ่ะเช้ามือปุยต้องจุดเองอะเดี๋ยวไปลงลมพัดลงโค้แรงเป็นตุดอยู่เียมไป้นจริ

phóng là đây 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 happy birthday happy birthday, Emmanuel, birthday to you! Wow, yeah. happy birthday to you! happy birthday to you! happy birthday happy birthday happy birthday to you! Ah,

ากไวทั้งมอ้อะรอไวาไว้นโต๊ะยังไม่ดับเลยม่ทันคนเดียวคนอื่นไม่มีนะคะไม่มีใครล้างเอาเลยเราเิเดี๋ยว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 เพิ่ถ่ายอดยูถ่ายด้ถ่ย้เอ๊นี่นดูคนป้านดูหนป้านอ่ะอ่าอ่นป้านนป้าน Happy birthday to you. นี de, hey, <S 2> <S 2่เราเล่น oh อ yes, um. ีกเราเล่นไปตัว T เล่ไม่มีหรอในนี <t UH> <t ้ไปด้วยโอ้ยเฮียกูไม่ฉาไม่กูบองตรงเลยวันเกิกูไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นด้วยหน่งแม่งบอกให้โชคดีด้วยสุดยอดเลยพวกเราสุดยอดพวกเราสุดยอดิป็นพี่แล้อ่ะมาตาฟป้อนมา Happy birthday Happy birthday เดมันควิอ้วนเลยพวกนี้อ้วนเลยหอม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 อาลับนี่เบียร์ป้อนนะครับเบียร์ป้อนเบียร์ป้อนทำยังไงเบียร์ป้อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้อนป้อนน้ำปากบ้างนี่ปากอันนี้อันนี้ไม่ได้มันเกิดนะครับแต่มันทำได้เบียป้อนเบียป้อนเบียป้อนป้อนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวป้อนคนถ่ายมั้งนี่บ้านคนถ่ายเออ เไ้ยมาแล้วขอป้อนทุกคนกันวะช้อนดีไหมอยู่เฉยอยู่เฉยเนี่ยเนเราที่ป้อนอุ้ยตู้เย็นกรไม่มีเก็บกลับบ้านก็ไม่ได้เห็นนี้เสียดายมากเลยอะสีเขียวด้วยสีเขียวด้วยลิ้มลด้มเลยจริงจริงนะเฮ้ยเจ้าเนื้ยไอ้ตามต่อไปเอต้าไหมวิเย็นชันมากว่าทำไมมี ทำไมกูไม่มีตู้เย็นวะเสียดายแค่เหลือนี่จะตัดแบ่งท้่ไม่ได้เพราะเรากินไม่เยอะแล้วมันไม่มีตู้เย็นอ่ะนี่ไม่ก็ยกไปกล้องยากล้องครับตากล้องกินแล้วครับตากล้องกินโอ้ยอันนี้ไล่ไล่ถูกทุกคนแล้วนะเฮ้ยคุณคนอื่นก่อนเดี๋ยวกินหมดหมดแล้วกินหมดแล้วขาก้อยอืมฟ้อนไม่ได้อะฟ้อนเดี๋ยวออกเฟซบุ๊กไปเย ขอบคุณครับวันเกิดพี่นอครับประสบความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างเฮ้ยตายขอบคุณสหรับเพื่อนๆที่อยู่กันวันนี้นะครับฝากถึงพี่เจี๊ยบด้วยนะคะที่ไม่มานะคะพี่เจี๊ยบเค้กอร่อยมากไม่มีคนแย่งกับข้าวก็อร่อยไม่มีคนแย่งเราที่ขาดไม่ได้สปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์เราแงเราแสงแสงเราเดินตามแสงใครจะมาน ขอบคุณครับ<ะ>นนดโโด้มันนนาาขีวโห